แม็กไปลงบ่อกุ้งพี่น้อง แม็กมันสิเป็นคือเกลือนี่พี่น้องมันสิเป็น คือเกลือนี่แหละเข้มๆพี่น้อง สบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้องมาพบพ้อกัน เช่นเก่าเช่นเดิมเลยพี่น้อง หลังจาก สี่โมงแลงเลยพี่น้องบ่จอยก็สิไปให้อาหารกุ้งพี่น้อง อาหารกุ้งแล้วก็สิไปเข็นของไว้ ลงมื้อแลงพี่น้องเข็นแม็กเข็นหยังนี่แหละพี่น้อง สิไปตักอาหารให้กุ้งก่อนพี่น้องก่อนสิไปหว่านกันเนาะ แล้วบ่จอยก็สิไปพี่น้องไปเมืองนำกัน เอากระสอบ ใส่อาหารกับพี่น้องตักอาหารใส่ นี่แหละพี่น้อง เวลาถ่ายคลิปก็สิเกี่ยวกับ เป็นเวียกเป็นงานกับกินข้าวนี่แหละพี่น้องเพราะว่าบ่จอยเฮ็ดแต่เวียกงานบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง อยู่บ่อกุ้ง ก็สิถ่าย ตามจั่งซี้แหละพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เป็นจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่จอยแหน่เด้อพี่น้องพอได้เป็นกำลังใจต่อ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง พอได้สู้ต่อๆไปพี่น้อง คือเก่าแหละพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเมืองนำกัน ไปเข็นอาหารให้กุ้งคือเก่าเลยพี่น้องนี่ ทางนั้นก็บ่อกุ้งพี่น้อง เห็น บรรยากาศก็ค่ำๆมันก็สิมีคือ ค่ำๆเนี่ยอันนั้นสี่โมงเลยแต่ว่ายังแดด พี่น้อง แดดดีแท้มัน บรรยากาศ ไปพี่น้อง นี่สิ แถวอ้อมข้างก็สิมีป่าบักพร้าวป่าม่วงนี่แหละพี่น้องอ้อมนี่แหละ บนบ่จอยอยู่ พี่น้องมา ฮอดแล้วพี่น้อง และบ่บ่จอยจะไปวาด นี่ฮอดโรงอาหารเลยพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ถุงละหกโลพี่น้อง เอาไว้ใส่อย่างอื่นอีกพี่น้อง ใส่ลายมัน เอามาใส่ลายมัน เห็นแม็กพี่น้องมา แล้ว เห็นแม็กไปลงบ่อกุ้งพี่น้อง เห็นแม็กมันจะเป็นคือเกลือนี่พี่น้องมันจะเป็น คือเกลือนี่แหละเข้มๆพี่น้อง เต็ม ไปพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ไปเขียนไว้ลงมือแรงประมาณลงสองทุ่มพี่น้อง ไปลง ให้มันเข้ม ให้กุ้งเปลือกแข็ง แล้วก็เฮาก็ไปหว่านอาหารเลยพี่น้อง เอาอาหารใส่ ไปพี่น้อง บ่จอยก็สิบ่ได้ถ่ายให้มึงเนาะพี่น้องตอนเข็นน้องฮอดบ่อแล้วพี่น้อง เฮ็ดเวียกคือเก่าแหละพี่น้องมา เวียกก็อยากเฮ็ดพี่น้อง คลิปก็อยากถ่ายพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละพี่น้องมา โอ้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  บรรยากาศก็สิล่มวีวีจะหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง โอ้ยกล้องก็สั่น หลังจากหว่านอาหารแล้วล่ะพี่น้อง หว่านแล้วล่ะพี่น้องเฮาก็สิมายกแม็กไปไปไว้ พี่น้อง ยกไปบ่ละหาลูกพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศก็แดดพี่น้อง ค่ำแล้วยังแดดคักพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาก่อนพี่น้องบ๊ายบาย